มาแก ไม่ได้เจอนาน ซุปเปอร์ตีนไก่หนึ่งถุงจ้า โลด เสียงฉันก็คือยังไม่ได้ มาแก วันเพ็ญเดือน 12 น้ำคะนองเต็มตลิ่ง เปิดเตาแก๊สแล้วก็ใส่น้ำลงไป เสียงฉันก็คือไม่ได้มากเนาะ แกพยายามอย่าให้ฉันแหกปาก ใส่ไปเลยน้ำน่ะ เพราะว่ามันเป็นวันเพ็ญเดือน 12 น้ำก็นองเต็มกระทะ เออ เปิดเตาแก๊ส แล้วก็ใส่เกลือไปหน่อยแก โอ้ย เสียงฉันไม่ได้เนาะ ใส่เกลือไปนิดนึง หมาก็เห่า วันเพ็ญเดือน 12 หมาก็เห่าไปหมด เออ ใส่เกลือไปนิดนึง แล้วก็ใส่ข่าตะไคร้ ใบมะกรูด ข่าตะไคร้ใบมะกรูด ให้หอมๆ รสๆ เลยแก ซุปเปอร์ รสๆ รอให้น้ำเดือดแป๊บนึง ต้มให้นางเดือดนิดนึงแก แล้วก็ใส่พริกทุบลงไป พริกขี้หนูทุบเนาะ จะได้หอมๆ เออ รส เสียงฉันก็คือยังไม่ได้เลยอ่ะ ฉันต้องทำคลิปแล้ว ถ้าไม่ทำก็คือช่องหายเนาะ ช่องหายแน่นอน แล้วก็มาทำในวันเพ็ญเดือน 12 ด้วย ให้มันเดือด ให้มันเดือด ใครสั่งอาหารวันนี้นะ ฉันบอกเลย ฉันมีเซอร์ไพรส์ ฉันมีเซอร์ไพรส์ให้กับลูกค้าที่สั่งอาหารในวันนี้เนาะ เป็นการสมนาคุณ แล้วก็ลูกค้าน่าจะประทับใจในการแบบเซอร์ไพรส์ของฉันวันนี้เนาะ เออ มันจะเลิศ มันจะปังขนาดไหนแก เดี๋ยวรอดู เลิศ ต้มให้มันหอมๆ หน่อยนะแก ต้มให้มันหอมๆ ให้แบบน้ำในนี้ก็คือรสๆ หน่อยนะ เออ ต้มให้รสๆ เสร็จแล้วก็ พอน้ำนางเดือดแล้วนะแก เราก็ใส่ขาไก่ลงไป ก็คือตีนไก่นั่นแหละ แต่ว่าฉันอยู่ในวังฉันเรียกมันว่าขาไก่เนาะ เราจะไปเรียกอะไรให้มันหยาบคายไม่ได้แก ไม่ต้องต้มนานเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวน้องจะเปื่อยไวมาก ไม่ต้องต้มนานเลย เสร็จแล้วหรี่ไฟลงแก หรี่ไฟลง แล้วก็ปรุงด้วยน้ำปลานิดนึง ปรุงด้วยน้ำปลานิดนึง แล้วก็ขาดไม่ได้อาหารอีสานก็คือผงนัวจ้า ใส่ผงนัวไปเลย เออ ใส่ผงนัวไป รส รส แล้วก็ พอนางเดือดขึ้นมาอีกรอบนึงแล้วใช่ไหม รอให้นางเดือดสักรอบนึงก่อน อุ้ย พลุเพออะไรก็จกจุดเสียงดังกันเหลือเกิน กูก็ตกใจพลอยโจร ไม่ใช่ เออ พอนางเดือดขึ้นมาอีกรอบนึงแล้ว ปิดแก๊สเติมมะนาวลงไปแก เออ น่ากิน ไปแกเสิร์ฟเลย มาแกเสิร์ฟ อันนี้ออกก่อน นี่ จะเสิร์ฟบนกระทงแกรส บอกเลย แต่ว่าลูกค้า แม่ค้าต้องแยกไปให้เด้อ เพราะมันจะใส่น้ำลงไปไม่ได้ จะแยกให้ แยกให้ เดี๋ยวก็เอาอันเนี้ยใส่ไว้ข้างบนอย่างนี้เนาะ รส รส โอ้ย หล่น หล่นหมดแล้วแก เออ รส ให้ลูกค้าไปให้หมดเลย เราไม่หวงเครื่องอยู่แล้ว เออ เราไม่หวงเครื่องอยู่แล้ว เราให้ลูกค้าไปให้หมดเลย เป็นไงล่ะ เราต้องมาแบบ วันนี้วันเพ็ญเดือน 12 เราก็ต้องมาในธีมแบบวันเพ็ญเดือน 12 แล้วแก มันก็ต้องแบบว่า รสสแมนแตนนิดนึงเนาะ เออ มันดูน่ากินนะ ดูน่ากินมากนะแกนะ รส เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาน้ำแกงแก เราจะเอาน้ำซุปใส่ให้ลูกค้าด้วย อ๋อ แกชื่นชมกันไปก่อนนะ แกชื่นชมกันไปก่อน ชื่นชมกันไปก่อนเลย บอกแล้วว่าวันนี้จะมีเซอร์ไพรส์ให้ลูกค้าเลิศๆ บอกเลยว่าเลิศมาก นี่ ไปให้ลูกค้าด้วย ให้น้ำซุปลูกค้าไปด้วย เดี๋ยวลูกค้าก็เอาไปประกอบกันเนาะ เออ ลูกค้าก็เอาไปประกอบกัน เลิศ อุ้ย หลุดหมดแล้วเนี่ย หนังยงหนังยางอะไรก็ไม่รู้เนี่ย โอ๊ย มาค่ะ เนาะ อ๋อ ซุปเปอร์ตีนไก่หรือซุปเปอร์ขาไก่นั่นเองเนาะ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะ ก็สามารถที่กดบันทึกเอาไว้ในรายการโปรดนะ นี่เดี๋ยวตะแหวง เดี๋ยวแกถือไปแบบนี้นะ แกถือไปแบบนี้นะตะแหวง จะสาธิตให้ดู เอานี่แหกก่อน แหกถุง แล้วก็อันนี้ใส่ลงไปในถุงแบบนี้ตะแหวง ได้ไหม แกคิดว่ามันจะได้ไหมตะแหวง ไม่ได้ ไม่ได้แกก็ต้องเปลี่ยนถุง เปลี่ยนเป็นถุงใหญ่ตะแหวง ลูกค้าแบบรายพิเศษก็ต้องเป็นถุงใหญ่นิดนึงเนาะ เออ เลิศ เออ เห็นเปล่า ใส่ได้ เอาตะแหวงเอาไปส่งแก สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะ ก็สามารถที่กดบันทึกเอาไว้ในรายการโปรดนะ และถ้าใครอยากให้ทำเมนูอะไรก็สามารถที่คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะ เออ ไปแก ไปเสิร์ฟกัน แล้วเจอกันแก แล้วเจอกันแก เลิศ